การโฟกัสเขาเกินไปก็คืออยู่ไหนเมื่อไหร่กลับอย่าไปไหนนะเราขาดคุณไม่ได้คุณจะต้องนั่งเฝ้าเราอันนั้นมันเกินไปเกินไปเกินไปเราไม่เกินไป เมื่อเราทุกคนนะฮะเติบโตขึ้นมาในชีวิตเนี่ยเรามีหน้าที่ที่ต้องทำกับตัวเองและสำคัญในกรณีที่คุณอยากจะมีความรักเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำกับความรักเช่นกันสวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของผู้ชายสำหรับใครนะฮะที่ต้องการจะปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัวทางโทรศัพท์วิดีโอคอลหรือเจอตัวสามารถติดต่อมาได้ทางไลน์นี้นะครับ และนี่เป็นภาพการปรึกษาผ่านวิดีโอคอลนะฮะซึ่งมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งอยากจะปรึกษาว่าการที่จะประคองความรักให้มันรอดเนี่ยจุดไหนที่เรียกว่าพอดีคือไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไป ไม่คำว่าโฟกัสเขาให้น้อยลงเนี่ยไม่ได้แปลว่าฟังดีๆนะไม่ได้แปลว่าปล่อยปละละเลยนะคนละแบบนะคำว่าโฟกัสเขาให้น้อยลงจิ๊บน่าจะพูดมาจากบริบทที่โฟกัสเขาเกินไปแล้วการโฟกัสเขาเกินไปก็คืออยู่ไหนเมื่อไหร่กลับหรือบางคนก็อีกเวอร์ชันหนึ่งก็คืออย่าไปไหนนะเราขาดคุณไม่ได้คุณจะต้องนั่งเฝ้าเราอันนั้นมันเกินไปเกินไปเกินไปเราไม่เกินไปการบอกรักการเพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้กับความรักไม่มีอะไรเกินไปครับแต่การพัฒนาตัวเองอันนี้จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ไม่ว่าอย่างคอร์สของจิ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องการพัฒนาเรื่องความสัมพันธ์อยู่ก็ต้องเรียนให้หมดอย่างรูปร่างหน้าตาการออกกำลังกายการมีกิจกรรมของชีวิตของเราเองอยู่ก็ต้องมีถูกไหมหา skill ใหม่อะไรต่างๆมันทุกอย่างมันชีวิตอยู่อะจำจิ๊บไว้อะเรายิ่งโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เท่าไหร่นะฮะมันจะไม่ใช่งานน้อยลงนะ <laughs> มันจะเยอะกว่าตอนที่เรา20แน่ๆแต่ว่าพอเราบอกโอ้ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้คุณต้องเหนื่อยเพราะคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณมีสามีที่ต้องรับผิดชอบมีลูกเล็กที่จะต้องรับผิดชอบมีงานที่ต้องรับผิดชอบมีเงินมีสุขภาพร่างกายมันก็เป็นเรื่องธรรมดาถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นพอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยการเติบโตเป็นผู้ใหญ่มันจะต้องเยอะต้องเหนื่อยยอมรับมันซะแล้วทำในทุกอย่างก็เนี่ยก็ใช่แบบยูจำวันนั้นได้ไหมที่เราไม่มีตังค์อ่ะเดี๋ยววันนั้นที่ยูพูดคำนี้เรายังจำไม่ลืมเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบฟังแล้วมันโอ้โหหัวใจมันฟูอ่ะมันมีแล้วมันมีวันนั้นจริงๆอ่ะถูกไหมเราไม่ได้แบบอุปโลกขึ้นมา มันมีวันนั้นจริงๆอ่ะแล้ววันเหล่านั้นมันมีคุณค่ามากๆยูก็รู้อ่ะถูกไหมในวันที่สู้กันมาวันนั้นยูก็รู้ว่าตังค์ก็ไม่ค่อยมีความคิดเราก็ยังไม่รู้จะไปทางไหนต่อ แต่มันอยู่ด้วยกันตั้งแต่วันนั้นอ่ะใช่ไหมเราอาจจะพูดแบบพ่อก็เหนื่อยมาเยอะเราก็รู้ว่าแบบวันนี้เราควรจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยการที่เราจะทำให้คุณมีความสุขขอบคุณมากที่ยังอยู่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้เอาคะแนนกลับมาที่เราอะอยู่เข้าใจไหม ก็แค่อยากจะบอกนะฮะอย่าให้ความรู้สึกที่มันเหนื่อยกลายเป็นความท้อแท้กลายเป็นการไม่มีกำลังใจแต่ให้คิดไว้เสมอว่าอะไรก็ตามในชีวิตของเราที่มันมีคุณค่าที่มันมีความหมายที่มันจะได้ผลลัพธ์อย่างที่ใจเราต้องการจะต้องผ่านความเหนื่อยเสมอสำหรับใครนะฮะที่ต้องการจะได้รับข้อความดีๆในทุกๆเช้าต้องการปรึกษาปัญหาเบื้องต้นกับทีมโค้ชของผมนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงติดต่อมาทางไลน์นี้นะครับ และสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักเราต้องการจะเรียนรู้เรื่องเทคนิคทางออกที่มันละเอียดมากกว่าเท่าที่ฟังในคลิปนี้ก็สามารถสอบถามทีมโค้ชของผมได้ผมมีคอร์สดีๆหลายคอร์สมากซึ่งจะตอบปัญหาทุกอย่างในวงจรของความรักก็แค่อยากจะบอกทุกท่านให้สบายใจนะครับเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม get ป่ะ